คร่าวสี่บทนะครับของท่านพญาพรหมโวหารนะครับมาถึง บทที่หนึ่งตอนที่สิบแล้วนะครับ เชิญติดตามได้เลยนะครับ ลืออยู่ในแขวง เขตแดนสำนัก เจียงใหม่แก้วหิมปิง กันจักไปแต่ ผู้แน่เป็นจริง ขอปาเอายิง น้องเตียวไต เต้า ไปเสาะสอดหา จาดเจื้อเครือเงา อันเป็นพงพัน พี่น้อง กำผู้นายแม่เก้าวิทวองพี่จำจื่อได้ นายลืม มาตุ้มตอดสัต กำฮักเสียลืม เหมือนเขาปันฟึม อันปุดเก่าเกือ ฮักใจบ่ติดแป้งใจบ่เอื้อ เหมือนสตวงวาง หูบจาง ปี้ฮักหวังแฝง นายแปงหีดมัง ปี้สารก่อสร้าง นายเต กันว่าน้องใจยังบ่เว เตี้ยงสมคะเน เหมือนนายฟู่ข้า บ่อายคนสกลโลกล่าคงปลา ลุ่ม ฟ้า ลังปออายผีที่นายป่าจ้า บ่เหมือนผู้ข้า สักลาย ลังเตื้อน้องกาบซ้อนคิงไผ่ จะผู้ใจ ว่านายโศกเศร้า ฮ้อนอกฮ้อนใจเหมือนไฟวู่เอา เพราะเขาทวงเงิน เรื่องนั้น บ่ใจคนไก่ ปี่ไก่น้องจันมาจ่าแดกย่อ ตั้งวัน ในวันนี้ซ้ำพิษเทียงกัน มีเสียงเดือดนั้นป่านเฮือนจักปิ้น เพราะเขาหันปีกบางห่างหิน จักเหินเดินบิน บ่ ปน